เป็นอันคอนเฟิร์มกันแล้วนะครับ กับโปรแกรมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ที่ทำคลอดออกมาเป็นที่เรียบร้อย แม้ว่าการแข่งขันจริงๆ กว่าจะได้ฤกษ์เปิดฉากก็อีกราวๆ สอง เดือนหลังจากนี้ แต่ก็ถือเป็นการกระตุ้นความสนใจของแฟนบอลได้เป็นอย่างดีสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดซึ่งจบฤดูกาลล่าสุดที่อันดับ สิบห้า ภายใต้การโค้ชของรูเบน อโมริมกุนซือที่เข้ามารับงานช่วงระหว่างฤดูกาลปรากฏว่าโปรแกรมฤดูกาลใหม่ที่ออกมา สิบ เกมแรกเรียกว่าเป็นการรับน้องรูเบน อโมริมกับการคุมทีมเต็มตัวฤดูกาลครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้เพราะต้องเจอกับคู่แข่งที่จบใน สิบ อันดับแรกของลีกซีซั่นก่อนมากถึง หก เกมด้วยกัน ประกอบไปด้วยการเจอกับอาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ซิตี้ เชลซี เบรนท์ฟอร์ด และลิเวอร์พูล โดยการเจอกับอาร์เซนอลคือเกมนัดเปิดฤดูกาลวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ต่อด้วยการพบกับฟูแล่มและเบิร์นลีย์ในวันที่ ยี่สิบสาม และ สามสิบ สิงหาคมตามลำดับ จากนั้นจึงเปิดหัวเดือนกันยายนโดยการทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้วันที่ สิบสาม ตามด้วยการเจอกับเชลซีวันที่ ยี่สิบ และปิดเดือนกันยายนโดยการเยือนเบรนท์ฟอร์ดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ล่วงเข้าเดือนตุลาคมโดยการเจอกับน้องใหม่ซันเดอร์แลนด์วันที่ สี่ ตามด้วยการเยือนแอนฟิลด์ทำศึกแดงเดือดกับลิเวอร์พูลวันที่ สิบแปด และปิดเดือนตุลาคมโดยการพบกับไบรตันวันที่ ยี่สิบเจ็ด และไปเปิดเดือนพฤศจิกายนโดยการเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นั่นคือโปรแกรม สิบ นัดแรกของฤดูกาลใหม่ที่แบ่งเป็นเกมในบ้านและเกมนอกบ้านเท่ากันอย่างละ ห้า เกมครับ ซึ่งก็ถือว่าหนักหนาสาหัสไม่ใช่น้อยอย่างที่บอกว่าเป็นการเจอทีมในหัวตาราง หก จาก สิบ เกม โปรแกรมที่ออกมาเช่นนี้ยิ่งเป็นตัวกระตุ้นให้ทีมงานปีศาจแดงต้องกระตือรือร้นมากขึ้นในการลงตลาดนักเตะหน้าร้อนนี้ให้ได้ความชัดเจนเร็วที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ โดยเฉพาะในแผนกเกมรุกอย่างกองหน้าตัวเป้าที่อย่างแย่ที่สุดก็ควรต้องเสริมทัพปิดจบมาให้ได้ทันก่อนเวลาก่อนเริ่มเข้าแคมป์ปรีซีซั่นเพื่อให้ตัวผู้เล่นที่จะถูกเสริมเข้ามาใหม่นั้นไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามได้มีเวลาในการเตรียมตัวเวลาในการปรับตัวเข้าสู่ทีมรวมถึงเพื่อให้รูเบน อโมริมได้มีเวลาในการทำงานกับทีมที่เขาจะได้ใช้งานจริงๆให้มากที่สุดตั้งแต่ปรีซีซั่นเพื่อให้เกิดความพร้อมสูงสุดก่อนเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ขณะเดียวกันรอบวันที่ผ่านมายังมีเนื้อหาที่น่าสนใจชิ้นหนึ่งจากบางช่วงของการตอบคำถามที่แฟนบอลส่งเข้าไปและเป็นคอลัมนิสต์ของ บี บี ซี ชื่อฟิลแมกนาตี้เป็นคนแสดงความเห็นตอบซึ่งตัวคำถามคือแฟนบอลรายหนึ่งที่ตั้งข้อสังเกตเรื่องประเด็นข่าวฉาวประเด็นความขัดแย้งภายในของยูไนเต็ดโดยเฉพาะกุนซือกับนักเตะมักถูกนำเสนอออกมาสู่สาธารณะอย่างง่ายดายจนเกินไปจนเหมือนกับมันมีความจงใจถูกทำให้หลุดลอดออกมาอีกทั้งยังน่าสงสัยว่าทำไมผู้เล่นพรสวรรค์ของปีศาจแดงถึงมักไม่อยู่ในบริบทที่คนเป็นโค้ชสามารถจะควบคุมดูแลได้โดยง่ายฟิลแมกนอลตี้ตอบประเด็นนี้โดยการยอมรับเห็นด้วยที่เรื่องอื้อฉาวของปีศาจแดงนั้นเล็ดลอดออกมาสู่สาธารณะง่ายเกินไปจริงๆรวมทั้งมันมากเกินไปแล้วไม่ว่าจะตั้งแต่เอริกเทนฮากที่มีประเด็นพิพาทกับทั้งคริสเตียโนโรนัลโดรวมถึงเจดอนซานโชมาจนถึงปัจจุบันในยุครูเบนอโมริมที่ลงดาบทั้งมาคาแรชฟอร์ดและอเลอันโดกานาโช โดยฟิลแมกนาตี้ระบุว่า แต่ผมไม่สามารถบ่นได้เมื่อมองจากมุมคนทำสื่อเรื่องราวพวกนี้มันเป็นดั่งผงทองคำสำหรับพวกเขา แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเรื่องเหล่านี้ถูกเผยแพร่ออกมา มันย่อมสะท้อนเห็นสัญญาณของการเป็นสโมสรที่ไร้ประสิทธิภาพ และไม่มีความแฮปปี้ภายใน นี่เป็นเพียงหนึ่งในหลากหลายปัญหาที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมีและต้องเผชิญ ขณะที่พวกเขากำลังพยายามสร้างช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างพวกเขาเองกับผู้ที่ถูกมองว่าเป็นคู่แข่ง อย่างที่บอกว่านี่คือประเด็นน่าสนใจ เพราะถ้ามองกันตามความเป็นจริงแล้วนั้นผู้เล่นที่มีอีโก้จนสามารถจะกลายเป็นปัญหาให้กับการปกครองของกุนซือได้นั้นมันมีแทบทุกสโมสร ยิ่งสโมสรใหญ่ยิ่งอุดมไปด้วยผู้เล่นที่อีโก้เบ่งบวม แต่คำถามคือเพราะอะไรเรื่องราวประเภทนี้ถึงมักแดงออกมาสู่สาธารณะแค่เฉพาะของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมากเป็นพิเศษเสมอ โอเคว่าหนึ่งในเหตุผลก็คือสถานะความโด่งดังของปีศาจแดงที่ข่าวสารสามารถขายได้ตลอดเวลาในวงกว้าง แต่ในมุมหนึ่งมันอาจสะท้อนถึงความไร้ประสิทธิภาพขององค์กรเองด้วยหรือไม่ ที่ไม่สามารถจะบริหารจัดการเรื่องราวภายในของตนเองได้ดีพอ เหมือนเช่นสโมสรอื่นเขา ซึ่งก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจที่ชวนให้คิดตามว่าสรุปแล้วมันเพราะอะไรกันแน่ฟิลแมกนาตี้ยังตอบประเด็นเรื่องอนาคตของอเลฮันโด กานาโชรวมถึงข่าวข่าวความเชื่อมโยงกับวิกเตอร์เยอเคเลสของปีศาจแดงว่า เริ่มที่เยอเคเลสผมไม่คิดว่ามันเป็นหน้าที่ของสปอร์ติ้งในการจะปล่อยผู้เล่นรายนี้ออกจากทีมในราคาต่ำกว่าที่พวกเขาคิดว่าสมควรได้รับหรอกนะ แม้เราจะไม่รู้ตื้นลึกหนาบางของสัญญาสุภาพบุรุษอะไรนั่นก็ตาม จะเรียกว่าผมเป็นคนมองโลกแง่ร้ายก็ได้ แต่ถ้าเป็นผมคงไม่มีวันไปทำสัญญาอะไรนั่นกับสโมสรฟุตบอลแน่ๆ ถ้าจะให้มีสัญญาก็ควรเป็นลายลักษณ์อักษรให้เซ็นตรงหน้าไปเลยดีกว่า ส่วนเรื่องของอเลฮันโด กานาโชเขาเป็นผู้เล่นมีพรสวรรค์แต่ยังไงก็ต้องปล่อยเขาออกจากทีมไป ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับกุนซือมันต่อกันไม่ติดแล้ว อีกอย่างการปล่อยตัวเขาออกจะช่วยยูไนเต็ดให้ก้าวต่อไปในด้านการเงินด้วย เอาเป็นว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดี แต่มาถึงเวลาที่ต้องแยกย้ายได้แล้ว ต่อด้วยประเด็นคำถามว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต้องทำอะไรเพิ่มอีกไหม หากหวังจะกลับไปอยู่ในสถานะท้าทายตำแหน่งในหัวตารางได้อีกครั้ง ตอนนี้พวกเขามีมาเทอุคุนยาและกำลังไล่ล่าแบรนด์เอมโบโม ผมตั้งข้อสังเกตตรงกลยุทธ์การลงตลาดของยูไนเต็ดหันมาเน้นผู้เล่นคุณภาพในพรีเมียร์ลีกเองมากขึ้น ยูไนเต็ดตอนนี้พวกเขายังต้องการกองหน้าตัวเป้าที่ไว้ใจได้มาแทนลาสมุนฮอยลุน พร้อมกับข่าวเชื่อมโยงอูโกเอกิติเก้และวิกเตอร์เยอเคเลส ขณะเดียวกันตำแหน่งผู้รักษาประตู ส่วนตัวผมยังไม่เชื่อมั่นการมีอังเดโอนาน่าแต่ปัญหาคือยูไนเต็ดไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะสามารถโละผู้เล่นที่ไม่ใช่ออกได้ทั้งหมดในคราวเดียว เนื่องด้วยสภาวะทางบัญชียูไนเต็ดจำเป็นต้องเสริมแกร่งในหลายด้าน หากหวังจะกลับไปยืนในอันดับ top four อีกครั้ง รวมๆแล้วการจะกลับไปสู่ตำแหน่งแชมป์ลีกของพวกเขายังถือว่าอีกยาวไกล ต่อที่ความเคลื่อนไหวในส่วนของตลาดนักเตะ อัปเดตจากฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันความสนใจที่นาโปลี มีต่อเจดอนซานโชว่าเป็นข่าวจริง ซึ่งถูกนำเสนอมา สองถึงสาม วันที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังเพิ่มเติมท่าทีจุดยืนของปีศาจแดงที่มีต่อดีลนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือต้องการขายขาดในได้สถานเดียวเท่านั้น โดยเนื้อหาที่โรมาโนกล่าวไว้ก็คือยูไนเต็ดให้ความสำคัญในการขายขาดเจดอนซานโชถาวร มากกว่าจะมีทางเลือกอื่นๆ และถ้าพวกเขาหมดหนทางจริงๆ กระบวนการปล่อยยืมจะเป็นทางเลือกสุดท้ายที่จะเป็น ตอนนี้นาโปลีสนใจดีลนี้ แต่พวกเขาไม่พร้อมจะจ่ายค่าเหนื่อยใน rate ที่ตัวนักเตะรับอยู่ และยังมีอีกหลากหลายสโมสรพอสมควรที่สนใจ แต่ติดขัดที่ค่าเหนื่อยของเขาเท่านั้นเอง โรมาโนย้ำว่าเคสของเจดอนซานโช ปัญหาเดียวที่ทำให้ปล่อยตัวออกยากก็คือเรื่องค่าเหนื่อยที่ตัวนักเตะไม่มีทีท่าจะยอมลดลงมาเป็นจุดเดียวที่พาให้ปีศาจแดงไม่สามารถเดินเกมขายขาดได้อย่างง่ายดายขณะเดียวกันในส่วนของตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าหลังจากที่ลาสมุนฮอยลุนตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางอินเตอร์มิลานตลอดสัปดาห์กว่าๆปรากฏล่าสุดสกายสปอร์ตอิตาเลียรายงานอ้างว่าอินเตอร์มิลานตอนนี้กำลังเข้าใกล้จะปิดดีลกองหน้าได้แล้วแต่ไม่ใช่ลาสมุนฮอยลุนนะครับทว่าเป็นชื่อของอองยองบองนี่ผู้เล่นของสโมสรปาม่าเนื้อหาระบุค่าตัวของกองหน้ารายนี้ไว้ที่เพียง ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์เท่านั้นแต่อาจยังต้องแย่งชิงกับนาโปลีที่สนใจในตัวผู้เล่นรายเดียวกันจุดน่าสนใจก็คือกุนซือใหม่อินเตอร์มิลานที่เข้ามาแทนซิโมเน่อินซากิคือคริสเตียนคิวูนั้นเคยเป็นโค้ชให้กับบองนี่มาก่อนสมัยที่ตัวคิวูนั้นคุมทีมปาม่าเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้สื่อเชื่อกันว่าหากสุดท้ายอินเตอร์มิลานเดินดิวฮอยลุนไม่ได้หรือราคาไม่สอดคล้องกับที่พวกเขาคาดหมายไว้ก็น่าจะหันไปเล่นของในประเทศอย่างอองยองบอนนี่แทนนำไปสู่คำถามอนาคตของฮอยลุนอีกครั้งว่าแล้วจะไปจบที่ตรงไหนแน่นอนความเป็นไปได้ที่ลาสมุนฮอยลุนจะได้อยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปมีนะครับแต่ทางปีศาจแดงเองก็ต้องไม่นิ่งนอนใจเรื่องการเสริมทัพตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าที่จะสามารถยกระดับคุณภาพในพื้นที่การจบสกอร์ของทีมเข้ามาเพิ่มด้วยนอกจากนี้ตำแหน่งกองหน้ายังมีข่าวเพิ่มเติมเข้ามาเป็นทางเลือกที่รูเบนอโมริมอาจสนใจมองหาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกการแก้ปัญหาของทีมนั่นคือชื่อของอีธานวิทลีย์ดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีที่เคยมีดีกรีนักบอลรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ และปัจจุบันตอนนี้ตัวของอีธานวิทลีย์กำลังมีโอกาสดีมากๆในการแสดงผลงานออกมาผ่านสถานะการเป็นตัวแทนทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุ สิบเก้า ปีที่กำลังมีรายการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรุ่น ยู สิบเก้า อยู่ในขณะนี้ซึ่งทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุ สิบเก้า ปีอยู่ในกลุ่ม บี มีผลการแข่งขัน สอง เกมแรกคือการเสมอกับทีมชาตินอร์เวย์ สองสอง และเสมอทีมชาติเยอรมัน ห้าต่อห้า และจะรอเล่นเกมสุดท้ายของกลุ่ม บี ในวันที่ ยี่สิบ นี้พบกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ตัวของอีธานวิลลี่เองก็เข้าใจว่านี่คือโอกาสที่เขาจะต้องไขว่คว้าเพื่อปูทางให้ตัวเองอยู่ในข่ายการพิจารณาสำหรับทีมชุดใหญ่ของปีศาจแดงโดยกล่าวว่าผมหงุดหงิดผิดหวังกับช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่ผ่านมาเนื่องจากไม่สามารถจะแสดงศักยภาพออกมาได้มากนักแต่กับทัวร์นาเมนต์ทีมชาตินี้ผมคิดว่าจะมีผู้คนจับตามองมากมายไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการเป็นตัวแทนทีมชาติในการแข่งยูโรและมันคงดีหากสร้างความประทับใจให้เกิดขึ้นได้ทั้งดีต่อทีมและดีต่อตัวผมเองผมต้องขอบคุณแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ให้โอกาสผมกลับมาเล่นเกมระดับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเพื่อรักษาสภาพร่างกายในช่วงท้ายๆการได้กลับมาที่ยูไนเต็ดอีกครั้งก็เป็นเรื่องที่ดีผมได้พัฒนาตัวเองและได้ลงเล่นผลงานล่าสุดของอีธานวิลลี่ก็คือการช่วยทำหนึ่งประตูในเกมคัมแบ็กจากตามหลังเยอรมัน ห้าหนึ่ง กลับมาเป็น ห้าห้า โดยเจ้าตัวยิงประตูไล่ตามมาเป็น ห้าสอง ซึ่งทางสกายสปอร์ตมีเนื้อหาเล่าถึงในส่วนของการเล่นโดยการระบุคำนิยามถึงอีธานวิลลี่นั่นคือการเล่นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นและมีความมั่นใจในการแสดงออกพร้อมทั้งมุ่งมั่นและไม่ย่อท้อทั้งที่เผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบากในการถูกยืมตัวไปวอร์ซอการยืมตัวครั้งแรกของผมไม่ประสบความสำเร็จนักแต่ผมย้ำเสมอทั้งกับตัวเองและทีมงานว่ามันจะไม่ใช่การมานิยามผมในฐานะนักฟุตบอลอาชีพตลอดไปมันจะไม่ตัดสินว่าอนาคตผมจบลงตรงไหนผมว่ามันเป็นแค่จุดเล็กๆในช่วงเริ่มต้นอาชีพเท่านั้นผมหวังว่าจะฟื้นตัวเองกลับมาจากจุดล้มเหลวในการยืมตัวนี้ได้ขณะที่อนาคตในทีมปีศาจแดงภายใต้กุนซือรูเบนอโมริมนั้นตัวอีธานวิลลี่ยอมรับว่าก็ไม่รู้เช่นกันว่าจะเป็นยังไง ผมแค่มีสมาธิกับการแข่งขันตรงหน้าตั้งแต่รูเบน อโมริมเข้ามาผมก็ไปแคมป์ทีมชาติและถูกปล่อยยืมในช่วงเดือนมกราคมผมจึงไม่ได้มีเวลากับเขามากนักแต่ผมยืนยันว่าผมอยากเป็นผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแต่หากมันไม่เกิดขึ้นก็คงหมายความว่าผมไม่คู่ควรและคงทำได้แค่รอดูกันไปว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตก็ย้ำว่าถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่มีในตำแหน่งกองหน้าสำหรับปีศาจแดงนะครับเนื่องจากรอบวันที่ผ่านมาสื่ออย่างเอโบลาของทางโปรตุเกสเล่นข่าววิกเตอร์เยเคเลสอีกครั้งโดยการย้ำจุดยืนของฝั่งนักเตะที่มองแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแค่เพียงสถานะของทีมสุดท้ายในความต้องการจริงๆหากว่าหมดหนทางในการจะย้ายไปทีมหลักๆที่ตั้งใจไว้ซึ่งทีมหลักๆที่ว่าตามที่สื่ออ้างมาก็เช่นอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือไม่ก็ลิเวอร์พูลเท่านั้นครับสุดท้ายจะลงเอยกันแบบไหนแฟนบอลปีศาจแดงคงต้องรอติดตามรับชมกันต่อไปครับ